ค่อยรู้แล้วสนะค่อยก็รู้คือกัน
เหรอ? เออ ยังมีข่าวดีอยู่เหรอ?
เออ
ทำไมเร็วจังวะ
นี่
อ๋อ เหรอ?
มีข่าวดี
ทำไมเร็วจัง
ไม่รู้หรอกแต่พูดไปงั้นเลย
เออ
อืม
อื้อฮือ
เราเราเราก็คุยกันแล้ววันนั้นนะ
ใช่ใช่
เออนี่ข่าวข่าวดียาแตงโมนะ
เออ อ๋อ
ดีใจไหม
ดีใจมาก ๆ เลยเหมือนยก
แค่ไหน
เออ
เขาออกจากอก
เอ
อื
อ๋อ
ม
อ
เออ
FC งงเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งรู้ อยากรู้อย่าเพิ่งอยากรู้
เออ อืม
วันที่หนึ่งผู้ใดเขาสิเฉลยโอ้ยฮะมื่อนี้
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งจะเฉลย
เขาจะเฉลย
ฮะวันที่เท่าไหร่มื่อนี้
วันที่วันนี้วันที่ยี่ยี่สิบ
มันนานไปแล้ว
ยี่สิบเอ็ด
อืม
เออ นานไปหรือเปล่า?
เราต้องรอเซอร์ไพรส์นะยายแตงโมเนาะ
อ๋อเซอร์ไพรส์อีก
ใช่สะพายสะพาย
เราอย่าเพิ่งบอก
อ
สะพาย
เออื
ม
ยายแตงโมวิ่งเป็นเซอร์ไพรส์ยายแตงโมข่าวดีสุดๆเลย
ข่าวดีสุด ๆเลย
ใช่ เออเหรอ
เออ
เฮ้ยแม่เดี๋ยวอ่ะ
จะไปไหน
อืมยายแตงโมกินข้าวมายัง
ข่าวดีมาก
ยัง
เออ
อืม
จะไปแกงลูกฮวกอยู่
อ๋อ ลูกฮวก
กินเป็นไหม
บอ
อืม
เออมากินมากินบอเป็นอืม
นี่นะครับ FC เนาะ
นี่ก็ยายแตงโมมาขับเล่นนะครับ
ข่าวดีของยายแตงโมนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นเราอยู่ที่นี่นะนะถือว่าเป็น
เออ เพราะว่า
เย็นสบายอยู่เย็นเย็น
บรรยากาศ เย็นนะไม่ค่อยร้อนแล้ว
ไม่ร้อนไม่อบอ้าว
ใช่
ส่วนมาก ส่วนมากตอนแรกก็ดูเหมือนจะมีปัญหาเนาะ ตรงนี้ก็เข้าใจกันแล้วล่ะนะครับเออ
ใคร
นี่ไงก็เข้าใจแล้ว
แตงโมใคร
เออ
พี่แดงพูดงงว่ะ
เออ
พี่แดงพูดอะไรงงพี่แดงว่ะ
พูดงงตรงไหน เอ่อ อย่าไปงง
ระวังจัง
เออ
อย่าไปงง
เลยอ่ะ
เออเรา
เออ
พูด
ฟังฟังพี่แดงมูงง
อย่าไป ตีความ
หมายหมายถึงระวังมากอะนะเลยงงไปเลยนะคะมุก
อเหรอ งงไปเลยเอองงเออเบี้ยสูงอายุ
ระวังจนหล่อเลยกูว่าพี่แดงพูดอะไรแกวะ โอ้ย
เออ ไม่ แต่ก่อนเขา
เอาเข้าไป
เขา อ่า เขา
เข้ายังไง
งงกัน
งงการใครงงใครล่ะ
เออว่าแก ว่าแกเนี่ยอยู่ฝั่งไหนกันแน่อะไรอย่างงี้
เออ
เออ แต่พอสุดท้ายแล้วมันก็เฉลย
เวลาก็เฉลยแล้ว
เออแกก็อยู่กลาง ๆ แกนั่นแหละเออ
ค่ะคุณนภัสพันธ์ขึ้นนะคะยี่สิบเอ็ดนาฬิกาขึ้นนะจ๊ะ
แม่ก็อยู่กลางๆ
อืม
แบบว่าทำมาหากินซื้อ
อืม
อา
กล้วย
ใช่
ซื้อกล้วยส่งตลอด
เออ
ทำมาหากินของเราดีฟ้า
ไง
เอออะไรสสาวปานเกรินไว้แล้ว
เออ ถึงบางคนขจะไม่เข้าใจ
สาวปานรู้เรื่องเหรอวันที่หนึ่งอะ
อืม ไม่บอกไม่บอกมึงอุบไปก่อนสวัสดี
สาวปานเกรินไว้แล้วอะน่ะ
เออ เกริ่นไว้แล้ว
อุบไปก่อนอุบไปก่อน
ใช่ไหม
อืม
เขาปานเกริ่นไว้แล้วจริงเหรอ?
ใช่สบาไม่รู้สบาไม่รู้
อ๋อ เออ วันที่ 1 เขาบอกว่าจะได้เบี้ยสูงอายุ
เออ ใครที่พี่สูงอายุ
อันนั้นใช่หรือเปล่า ผมไม่รู้
โอ้ย
พี่แดงของพี่แดงงงพี่แดงว่ะ พี่แดงไปเรื่อยทั้งตั้มมาเคลียร์ไหม
เออ เกลีย
มึงก็วัวเลี้ยงฟาร์มมาเคลียร์พี่แดงก่อนนะอะไรเบี้ยสูงอายุอะไรอะไร
อืม นึกว่ายายแตงโมจะได้เบี้ยสูงอายุ
อ๋อยังยังอีกสี่ปีเออ
เหรอ?
ยังยัง
แกเพิ่งห้าสิบหก
เออ แกจะได้เงินเดือน
เอออีกสี่ปีอีกสี่ปี
เออ
ฮะเอาบสก็มาให้สิ
ป้าซอมา
พี่ซีครับ
มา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 
โอ
โอ้๊ย
ย
ตายแล้ว
เอาปสปสมีราคาดีเขาบอก
อ๋อ ข่าวดี
ทำไมอ่ะ
ไหนไหนดูดิดูดิดูดิ
รับแม่
ไม่รับ
ฮะ
แกอาจจะบอกงานว่าเอาเอาใครโทรมาบ่าวต้นโทรมา
บ่าวต้นโทรมาหาใจซอ
เอา
อ้าว
มาตามยายซอไปอยู่ด้วย
คุณไม่ได้รับสายบ่าวต้นมานี่ไง
เออ ยายซอเกิดอะไร
หรือแม่แหววหรือเปล่า
เออ แม่แกเปล่า
แม่แกนั่นแหละ บ่าวต้นจะโทรมาได้ยังไงเรา
อืม
แม่แกนั่นแหละ
บ่าวต้น
อืม
มาซอก็มาทีครับ
บ่าวต้นโทรมาหา
ส่วนมากเวลาไลฟ์สดอะแม่แกก็
ซอก็มา
บ่าวต้นก็เข้ามาหาประจำ อืม
นี่ครับมาซอให้ดูอะไรตกใจเลยนะ
ฮะ ตกใจสิ เออ มันไม่น่าจะเป็นไปได้
ไม่ไม่มีมะม่วงหล่นแล้วนะปะสอ
ไม่มีมะม่วงหลุด
อย่าขึ้นนะบุรีเดี๋ยวบัก
ก็เป็นบรรยากาศนะครับหน้าบ้านลุง
บักเอ่อพญาไหลมันจะกิ้วบ่
มันจะกลิ้ว
โอ้
โอ
ตายหา
้
ยกลัวจัง
ไปโลด
กลิ้ว
เลย
ใครใครจะเกี้ยว
โอ้โฮ
สั่นสั่นแล้วสั่นแล้ว
พญาไหล
พญาไหล
สั่นแล้วสั่นแล้ว
กลัวจนสั่นแล้ว
พญาไหล
เบอร์รี่สามทุ่มขึ้นเลยนะ
เหรอ ขึ้นเลย
ขึ้นค่ะ
เออ ขึ้นเลยพี่แดงขึ้นเลยนะสามทุ่ม
ขึ้นเลยสามทุ่ม
เจ๊
ใช่ไหม
วันนี้เจซอก็จะขึ้น
เออ อ้า
อ๋อ เหรอ ป้าซอจะขึ้นเหรอโอ้โฮ
ว
เป็นไงป้าซอ
แต่จะมีคนดูหรือเปล่าไม่รู้
มี
เฮ้ย ไม่เกี่ยว เขากระโดดมาให้หมดแหละ
เดี๋ยวช่างตั้มแบ่งมาให้สักห้าคน
เออ
กระโดดมาบ้างนะกระโดดมาให้เจซอหน่อย
เออไม่ได้ไปเที่ยวหา
ถ้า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 ช่างตั้มขึ้นเนี่ยลาบค่าพวกเจ้าอ่ะ
พี่ลุงพลนะครับ อ๋อ
เดี๋ยวก็ให้ช่างตั้มแบ่งมาให้สิบคนนะ
เดี๋ยวว่างๆ ก็มาก็ได้นะครับ ตชด.
FC ครับคืนนี้ครับสามทุ่มครับ
หนุ่ม อืม
ดูได้ช่องป้าซอก
เป็นไง อ่า ป้าซอกกอกมาให้กำลังใจแกนะครับ
ป้าซออาหารตามสั่ง
ไม่ต้องกกอกแล้ว
เออ
ป้าซอกกอตีครับสามทุ่มมาที่ต่อครับ
ป้าซอกกอก
ช่างตั้มยังเคือง
ป้าซอจะฟาด FC
เดี๋ยว
เลย
น่ารักดี
ยังจะไปเปลี่ยนเป็น
เดี๋ยว
เออ
แบบ
ช่างตั้ม
เดี๋ยว
สบาย ๆนะครับ
เดี๋ยวให้ได้เงินก่อนเนี่ยไปไปเปลี่ยนช่องเนาะ
กระโดด ถึงงาน
เป็นชื่อนะ
เออ
นี้
เปลี่ยนชื่อ
เออ
สามทุ่ม
ช่องเนาะ
เออ เปลี่ยน
นะครับ
ไม่ต้องใช้แล้วก
ชื่อช่อง
เออ
กอกนี่
เออไม่ต้องใช้แล้ว
ติดงานใช่ไหม
คือหวงกันแท้
ใช่ใช่อะไรใช่อะไรแบบนี้
คืนนี้ได้กระโดด
เออ
ป้าซออาหารตามสั่ง
ใช้ชาแนลก็ได้ใช้อะไร
กันอีกแล้ว
ป้าซอข้างบ้านลุงพล เออ
อ๋อ โอ้โฮเป็นไง
เออ
เออช่องป้าซอข้าง
เปลี่ยนใหม่
เออ
ชื่อ
บ้านลุงพล
เออ
ชื่อแล้วกกอกชื่อแล้ว
ใช่ไหม
เออ
กกอก
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเป็น
ผมตั้งให้ไปเลยก็ได้ป้าซอ
ตั้งว่าอะไร
ป้าซอข้างบ้านลุงพล
เป็นช่างสวนยาง
อ่ะแล้วตอนนี้ได้เงินหรือยัง
เอ้ย
ยัง
งานมานั่นเลยเลยครับพี่
แน่ให้ได้เงินก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
ช่างสวนยาง
อ๋อ เหรอ
หรือว่าจะเปลี่ยนได้ไหม
เออ
เปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ ทำไมล่ะ เปลี่ยนได้อยู่แล้ว
ให้เดี๋ยวให้ได้เงินก่อน
เปลี่ยนชื่อ
ค่ะพี่สโนรอไลฟ์ชนกันกับมันนารี่
บอกพี่ลุงพล
ชนมาแน่นอน
มันไส้
ครับคิดถึงครับนะครับคิดถึงนะครับ
ไลฟ์ชนมาเลยสามทุ่มวันนี้นะครับเรารวมตัวกันแล้วประกาศได้ดีนะ
เราต้องจอบมันก่อน
โอเคครับผม
เออ
ฮะ
ได้ครับไม่มีปัญหาเนาะ
เราต้องรอดูมันก่อนมัน
ดู
มันจะขึ้นไหมถ้ามันขึ้นมันขึ้นก็ขึ้นเลย
มันขึ้น ขึ้นเลย
อ๋อ
ขึ้นชนกับมันเลยปาต่อขึ้น
แต่เมื่อ
อืม
ด้วยนะ
เมื่อวานนี้เราขึ้นก่อนมันนะมันขึ้นที่หลังเรา
อืม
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 เมื่อคืนนี้มัน
ลากยาวเลยของเราสองชั่วโมงเลย
เมื่อคืนนี้มัน
ยายซอจะลุ้นเอ้ยยายซอจะ
อืม
ปาต่อ
ไลฟ์
จะมาอีกคนหนึ่ง
พกใช่ไหมคะ
สองสองตอบ
เอ๊ย ผมไม่เอา แล้ว
เออบอกมาเบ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 า
ผมไม่ไหวแล้ว เออ
ใส่น้ำแข็งอีกเนาะ
เออไป
อา
มันก็สิมาว่า ซุมห้านี่ย้ำกูบ่ขึ้นบ่มี
อืม
แล้วจะบอกอยู่ว่า
กะไผขึ้นอืม
อืม
ส่งปีหาปีป้าโต
มันไม่เกี่ยวอะไรกัน
ยามกูมีหุ่นน่ะมีหุ่นบ่
ฮะ มันไปเกี่ยวอะไรกัน
เออ
มันไม่
เออ
ยามกูหุ่นละหุ่นแล้ว
เกี่ยว
หมาสีแม่
บ่
ใช่ไหม
สู้นี่เออเลยว่าอยู่
โหมันด่าเละดิ
เออ
ลูด่ายิ่ง
มันไปเกี่ยวอะไรกับมันวะน่ะ
เออ
นั่นน่ะดิ
เออ มันคนละ FC กัน คนละกลุ่ม โอ๊ย
อ้าว ไอ้เกิบออกไปไหน
โอ้โฮ
เข้ามาในถนนไอ้เกิบ
โอ้โฮ นี่เหรอ เขาชื่อนี้เลยเหรอ
นะ
โอ้โฮ
นี่นี่นี่
ไม่อันนี้ อันนี้น้องสายลมบักเกิบอยู่อีกตัว
เหรอ
มันเกิด
บัก
เออ
ตัวบอก
บักเกิบมันจะสันตันตันทึกทึกๆ
เอ
อ๋อ เหรอ
เอ
โอ้ถึก
อ
ๆเลยเหรอ?
อ
ลักษณะมันคล้ายกัน
ลักษณะมันคล้ายกัน
เออ
อ๋อใคร
อ๋อไม่ใช่บักเกิบหรอ
ใครเนาะไป
อันนี้สายลม
โอ้โห
ตั้งชื่อแบบนั้น
เข้าใจผิดกู
อืม
ไอ้สายลม
พี่ลุงพลอยู่
อืม
โอเคสิคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
แถวไหนครับ อ้อ เขาอยู่ อ่าจำปาดงนะครับ
ตัวผู้
ตชด. หนุ่ม
ก็เจ็ดแปดเดือนหนึ่ง
อยู่จำปาดง
แพงนะไฟแพงกว่าวัวอีกหลายเท่าเลยนะเอาพี่แดงนะ
ใช่
ทำไมไฟมันแพงอ่ะ
แพงสิ มันตัวใหญ่กว่าไง
มันมันเป็นกระแสอ่ะ
ฮะ
มันเป็นกระแส
อืม
ช่วงนี้มันดังนะ
ดัง
อืมมันกระแสมันก็แล้วแต่มันกระแสมันเนาะเหมือน
อืออืม
อืม
เหมือนพวกบอลสีพวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันกระแสมามันก็ราคาดี
กระแสมัน เห็นไหม ส่วนมากที่มันเปรียบเทียบเห็นไหม กินหญ้าไป
อืม
ควายอย่างงู้น
เออ
ควายอย่างงี้ มันพูดบ่อยก็เลยดังไปเลย
อืม
อืม
เออ เห็นไหม วัตถุกินหญ้า อย่างงู้นอย่างงี้ มันพูด
อืม
ดังไปเลย
เปลี่ยนช่างตั้มเป็นช่างตั้มเหล็กไหลว่าซั่น
อื้อฮือ
โอนโจ
อยู่แต่กับควายนั่นล่ะ
อยู่กับควาย
อารมณ์เสียก็วิ่งไปหาควาย
อืม
ช่างตั้มนะ
ก็มัน ต ก็ต้องควาย ควาย ควายเท่านั้นน่ะ
เฮ้ย
ตั้มสวนยางใครจะทำไมใช่พี่สโนหนูอยากตั้งตั้งคำว่าอันตั้มสวนยางตะช่างสวนยาง เพราะว่ามันจะได้มันจะได้เข้าที่เขาพูดน่ะนะเออ
อืม
เข้าทำนองเลย
ว่าเขาเขาพูดถึงเราเนาะอืม
อืม ใช่
ช่างสวนยางอะไรอย่างเงี้ย
ม่านแล้วบ่ตา
บรรยากาศดี
ยังผสมแล้วยัง
กกอกวันนี้ฝนไม่
มาแล้ว
เออ
ตกใช่ครับผม
โอนแล้วคุณต้องมาม่าน
วันนี้ฝนไม่ตก
อืมม่านอ่อนอยู่เนาะ
ระดานะครับ
โอ้ย
อืม
กล้าจำเย็นสดชื่นนะ
เออเย็น
อืม
อากาศดีอยู่นี่นะหนูหนูโอ้ยหนูชอบ
อากาศดี
อืม
มาก
มันมันเย็นเนาะ
อืมเย็น
อืม
มันเย็นมันมันมันไม่ไม่ร้อน
หายใจก็สบายเลยไหม ไปไปที่อื่นรู้สึก
มาแล้วพระเอกค่อยนะครับ
ไป
ฮะ
อ๋อนึกว่าอันนี้มา
ไม่ใช่
เคยสวนยาง
อืมเกิดสัญญาอ่ะ
อืม ใช่ไหม
ยายสองสาวพูด
สองสาว
เคยสวนเคยสวนยาง
อ้อ
นาทีเอาชุดลูกมาใส่หรือเปล่า
ชุดลูกอะไรชุดค่อย
ใกล้ อะไร ช่องช่างตั้มเปลี่ยน
แอบหน่อย
ชุดอาเธอร์อะไรจะใหญ่
เป็น
แล้วก็
ขนาดนี้
พ่อบัก
ทำนี่เนี่ย
เหรอ
เจ้าเพิ่นไปขาย
อาเธอร์ยัง
อ๋อ
อันนี้นะ
ตัวเล็กนิดเดียว
เอออันนั้นค่อยมาจากตลาดเขาฟ้าซื้ออันลูกกบมาเซอร์เบสแล้วคนละหาไปส่งเขา
เออ Polly
โอ้ขี้จะเอ้ยเขา
อืม
FC เขาบอกว่าให้ตั้ง
ขายขี้จะปลา
อยู่พุ่นน่ะเจ้าหา
ชื่อใหม่
ชื่ออะไร
ว่า ช่างตั้มอะเขาบอกว่าเป็นพ่อบักเกิบ
ค่อยก็เอาเจ้าหาคือเก่าแหละแต่ว่าอัน
เขาป้าเจ้าได้อยู่บ่
พ่อบัก
ได้
เขาว่าอย่างงั้น น่าจะเข้า
ช่าง ช่างตามพ่อบักเกิม
ชื่อเหอ
เขา
ช่างตามพอบัก
เจ้าละไปเมื่อบอก
เอาเบิ่งมื้ออื่นก่อนได้ของไปก็ไปไม่ได้
ซื้อไว้เผื่อโต
บอก
เอามาใส่ก่อนพ่อ
ของก็ไม่ได้ไป
เขาจะได้เบอร์เจ้าอยู่เนาะ
เอามาใส่ก่อนใช่ไหม
เบิด
เอาเบอร์ยายแตงโมไว้ก่อน
อ๋อ ใช่ไหม เออ นี่แหละนะครับ บรรยากาศตอนนี้
เอา FC ไปดันช่องพี่แดงเลยนะคะแดงชาแนลนะคะ
อืม อะ
นี่ชั่วโมงแล้วนะคะ
ชั่วโมงแล้วใช่ไหม?
ได้แล้วได้ยอดแล้วสองพันแล้ว
2,000 แล้ว ลงได้แล้ว 2,000 น่ะ
สอง
ไปช่องพี่แดงนะคะ
เออ
ไปสนับสนุนฝ่าย
สี่
แล้วก็
เดียวกันนะคะเรา อืม
เงินอีกเท่าไรน่ะ?
แดงชาแนลห้า US
อ๋อ 5 US เนาะ
ห้า ห้าอืม
อา มันไม่เปลี่ยนเป็นบาทเนาะ
ไม่
อันนี้มันเปลี่ยนเป็นบาทไปเลยเหรอ
เป็นบางช่อง
เหรอ
อืม
เป็นบางช่อง
เราตั้งค่าแล้วแต่เรา
ไม่สามารถติดต่อได้
อันนี้ตั้งไปแล้วมันตั้งไปแล้วไง
ตั้งค่า อืม
อืม
ตั้งเป็นบาทก็เป็นบาท
ตัวใหม่มั้ง
สองสามสี่
ลงยังแอด พนมมือไว้ถ่าพี่อุ้ย
ตัวใหม่เนาะ
เออ เขาจะไปธุระ ธุระ
ตัวอีก
ธุระ
ช่างตามพ่อบักเกิบบ่
อา
อืม
ตามตามเด็กสวนยาง
อืม
เด็กช่างรักจริงนี่
อืม
อืม เมื่อก่อนน่ะ
อืม
จากคนเมืองสิงห์นะครับสวัสดีครับผม
เมื่อก่อนน่ะมันตั้งชื่อช่องมันว่า
ว่า
คนหลังเขา
อืม
อ๋อ มาจากช่องช่างตั้ม
เอ้ยเสือเสือสันเขา
ขอบคุณมากครับผมนะครับ
เจ็ดเบิ่งเบิ่ง
ใช่ไหม
อ๋อ เสือทั้งเขา
อ๋อ
เออ เสือสันเขามั้ง
เออถืออยู่
เสือสันเขาเหรอ เออ
เจ้าไม่ได้เปิดโทรศัพท์บอก
ฮะ
หรือเปล่าอ่ะจำไม่ได้พี่อุ้ย
เออ สามศูนย์อีกเดี๋ยวเนาะ
เสือสันเขานี่แหละนะพี่อุ้ยเนาะ
มัน สามแล้วยังศูนย์เจ้าก็เอา
เออ
อะ
ศูนย์อยู่นะ
เอาเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม
อย่าเด้